สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็มา เอ้า เอาลงนะลูก
ก็มา
วันนี้นะ
เก็บอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะพาน้องปายนะคะ มาเดินเล่นนะคะ บริเวณที่สวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องเด็กน้อยขี้ดื้อนะคะ มาเก็บผลไม้อยู่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้ที่สวนของเรานะคะ ก็ที่กำลังเป็นผลแล้วก็กำลังได้กินก็คือจะมีแต่ฝรั่งกิมจูนะคะ แล้วก็มีน้อยหน่านะคะ ที่ตอนนี้กำลังออกเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาอีหล่าน้อยนะคะ เดินเล่นนะคะ ดู พาอีหล่าน้อยเก็บผลไม้นะคะ บริเวณหลังบ้านเนาะ โอเคค่ะ ไปจ้ะ ไป
เก็บอย่างนี้บ่
เดี๋ยวรอแม่ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บอะไรลูก
เก็บนั่งนี่
เก็บฝรั่งกิมจู เก็บบักสีดานะคะ
เก็บบักกิมจู เก็บบัก
เดี๋ยวแม่ดูก่อน อันนี้ได้ไหมเอ่ย น่าจะได้ อ่ะ หนูถือ
หนูอยากใจ
เอาใส่อันนั้นกับหนู อ๋อ ใส่ถุง เดี๋ยวแม่ดูลูกนี้สิ
หนูสนใจมันจะสุกแล้วนะแม่
อะไรนะคะ
หนูสนใจมันจะสุกแล้วนะ
โอ้ สุกแล้วนี่เนาะ โอ้ สุกแล้ว อ่ะลูกอ่ะ
อะไร อ่ะ ดู ดู ดูไก่จุดแล้วเหรอ
จ้า ไหนไปดูน้อยหน่ากัน น้อยหน่ามีด้วยเอ่ย เดี๋ยวให้ลูกนั้นสุกก่อน ได้ไหมเนาะ โอ้ย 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 ได้บ่เนาะ เฮ็ดจังไดเนาะ เอาแม่ช่วย แม่ช่วย
คนจับก็ให้แม่จับ
อ๋อ เอาหนูถือ นี่หนูถือ ได้ เอา อะไรนะคะ
หนักมากเลยเหรอ
อะไรหนักเนี่ย ไหน อะไรหนัก ตกนั้นน่ะ ตกนั้นน่ะ นี่ปลาน้อย พ่อเปิดน้ำให้ปลาน้อย อุ้ย หอยก็มี
หอยก็มี
ปลามันจะตกนะลูก
แม่หอย
หอย ไหนหอย
เนี่ย
อันนู้นนี่ถือไว้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูจิลูก
หอยไง
นี่ไงหอย ไหนหอย ไหน ไหน ไหน
เนี่ย
โอ้ ใช่หรือเปล่า โอ้ ใช่จริงๆด้วย ในสระหนูก็มีหอย ดอกบัวก็กำลังสวยเลย นี่เนาะ
เห็นหอย
โอ้ย ดอกบัว จ้า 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 ปลาน้อยไปใช้มา หอยบ่ลูก
เนี่ย
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ดอกบัวก็กำลังงามนะคะ สวย กำลังสวยเนาะ ข้างบนกำลังบานเนี่ย
นี่ไงหอย หนูเห็นหนูเห็น
โอเค เดี๋ยวจะพาน้องไปมาเก็บเอาน้อยหน่าเนี่ย เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน สุกหรือยังเนาะ โอ้ มี นี่นะ สุกหรือยัง โอ้ ยังไม่สุกเลยลูก <laughs> ไปเบิ่งบักเขียบ มาเก็บเงินคุ้มบ่ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งห้างพุ่นก่อนปะ ไปเดินเดินเดินนู่นอ้อมไปทางนู้นไปดูต้นนู้นก่อน เดินดีๆ จ้าไม่เก็บหรอกเดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บเดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บไปยืนกับส้มตำ จ้า มาเดินดีๆ อันนี้ก็เป็นสระหลังบ้านนะคะพี่น้อง
แม่ยังไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
นี่อยู่ทางนี้โอ้ยสระบัว ดอกบัวหนูกำลังบานเลย บานใหญ่แล้ว นี่ดอกนี้สวยมากเลยจ้า นี่เดินมาทางนี้
แม่ ไม่อยากไม่นะ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนมันมีผลไหมเอ่ย ไหนเนาะโอ้สุกไหมเนาะ
ไม่รู้จ้า
สุกไหมเนาะ
ต้องแบบคุยกันหน่อย
ไหน ไม่ใช่ค่ะ ต้นบักเขียบ ต้นเฉียบ ต้นน้อยนา ต้นนี้ก็ไม่สุกเลย ระวังตกเด้อ
ไม่ระวังตกด้วยนะ
จ้า เดี๋ยวแม่เบิ้งต้นนี้ ฮะ ไหน <laughs> ได้ต้นบักฮงหนู ได้ต้นบักฮง ว้ายบ่แมน ได้บักง้อนี่อันได้บักงิ้วบ่แมนตะลุโอ้ยยังไม่สุกสักต้นเลย
ต้นดูหยอกแม่
จ้ายังเขียวๆอยู่เลยโอเจ ได้อะไร โอ้ยหลังบ้านหนูวันนี้ได้แต่ นี่นะคะ บริเวณหลังบ้านที่เลี้ยงไก่ไว้เนาะพี่น้อง
หนูได้ผู้ปกด้วยค่ะ
ได้อะไรนะคะ
ได้ไหมนี่
วายนะโอเคนะคะ เอาโอเคก่อน วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะพาน้องไปเขาสวนหลังบ้านนะคะ เบิงผลไม้นะคะ มาเก็บผลไม้อยู่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ว่าจะมาเก็บเอาน้อยหนานะคะ ก็ยังไม่สุกสักลูกนะคะ ก็ได้แต่ นี่ได้แต่ฝรั่งกิมจูสองลูกเอง
<laughs>
ตอนนี้นะคะสวนของเราก็ยังไม่ปลูกอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยปลูกอีกเยอะๆนะคะ ให้มันมีพอมีอยู่มีกินนะโอเคนะคะ วันนี้นะคะ หนูขอตัวลาไปก่อนเอามาฝากทุกคนก่อน วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พูดสิคะ
เชียร์อยู่
พ่ออีหลาไม่คลิปหน้าเด้อจ้า
คลิปหน้าด้วยจ้า
ฝากติดตาม
สวัสดีจำโกไก่ยิงให้น้องไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบายดีๆสิคะ
บาย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน <laughs>